S เจ็ดร้อย ของ พี เอส นครปฐมครับผม โอ้แล้วก็ลากพ่วงด้วยครับ วัยรุ่นทอสั้น มาดูรถปั่นนาพลัง เจ โอ เจ็ด ซี เทอร์โบคู่นะครับ Hino เค สิบสาม ซี คันนี้ พี สิบเอ็ด ซี โบคู่ โอ้เสียงหวานเจี๊ยบเลย รถตีดินนะครับ เครื่อง เจ โอ ห้า ซี สี่สูบเทอร์โบคู่เลย โห เสียงหวานจัด สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้นี่ตอนเช้าเลยครับผมนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ กลับไปประมาณตีสอง นี่เดี๋ยวเช้านี้เรามาดูทีมงานวรพจน์เอารถขึ้นเทรลเลอร์กับอู่กันนะครับ นี่อันนี้ก็พอดีมาชมบ้านนี้ด้วยครับผม อยากเห็นตัวจริงมากตอนลากพ่วงนะครับ อ่ะ นี่ครับวรพจน์การช่างครับผม เอารถ ปั่นนาขึ้นนะครับ พลัง พี สิบเอ็ด คันนี้วรพจน์วรพจน์ เดินหอบดีวะ เช้านี้ประมาณยี่สิบสามองศาครับผม หืม พลัง พี สิบเอ็ด ซี เสียงดีจัด ตู้แอร์ครับผม เสียงแรดดีเว้ย คอยเสียได ไดสี่ด้วย วรพจน์การช่างปทุมธานี มาดูตอนขึ้นกันครับผม อ่ะเวฟ เอาเครื่องกลับด้วย เสียแอสตื่นยังตื่นแล้วบ้างน่ะ ติดเครื่องยังไม่รู้ ยังไม่ติดยังเงียบอยู่ นี่ อันนี้แปด พี อี ครับผม รถเกี่ยวเครื่อง วี แปด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราให้รถวรพจน์ขึ้น สำเร็จเสร็จสิ้นก่อน นี่ครับผม ตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากเลยหมอกเมือก เหมาะ ตัวเดินนะครับน่าจะเป็นห้องสองร้อย โหยังเหมาะอ่ะ โหห้องสองร้อยแล้วก็ล้อนำเบอร์ยี่สิบ roller ล่างสาม หก เก้าสิบสองครับผมเออสเปคคือช่วงล่างใหญ่มาเลย น่าน่าใช้น่าขับมาก ปิดเบิดได้สบายเลยเนี่ย เหมาะเลยคนเดินใหญ่อย่างนี้ ขึ้นขึ้น น่าจะขึ้นแล้ว แล้วก็มาดูรถปั่นนาพลัง เจ โอ เจ็ด ซี เทอร์โบคู่นะครับ พลังโบคู่ อันนี้ก็ จาก อู่ไทยเส่งยนต์ อ่า เจ โอ เจ็ด ซี ห้าสูบ เทอร์โบคู่มาเลย รถปั่นนาพลังห้าสูบ เสียงก็ดังหวานดีนะหวานเจี๊ยบเลย เสียงเทอร์โบเนี่ยโอ้โหหวาน เสียงก็แอบคล้าย เจ โอ แปด อยู่นะเนี่ย ตัวไม่ใหญ่เลยตัว roller บนสองลูก มาแล้วครับ เอาขึ้นต่อครับผมสำหรับคันนี้ครับ คันนี้อ๋อเดี๋ยวรถเกี่ยวขึ้น รถเกี่ยวรถเกี่ยว แล้วก็มาชมกับ S เจ็ดร้อย ของ พี เอส นครปฐมครับผม นี่ต้องบอกว่าลำนี้นี่ยังสวยเลย นี่ครับ หล่อมากครับผมทรง <laughs> คือแบบเรียบๆดีอะนะ เรียบๆแต่ว่าทรงพลังพอได้เลยพลัง อี สิบสาม ซี โอ้แล้วก็ลากพ่วงด้วยครับลำนี้นี่ยังรอเลยครับผม ต้องบอกว่าไม่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับแบบว่ารถ เทรลเลอร์รถเกี่ยวเงี้ยลากพ่วงอย่างนี้นะครับเป็นกระบะเลสทั้งแม่ลูกเลย ลูกสองคาน สิบแปดล้อครับผม แม่ก็เพลาเดียวนี่เดี๋ยวพามาดูทั้งคันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้นี่ชุดแต่งก็ทำแบบประมาณทรงญี่ปุ่นครับผมอารมณ์แบบแต่งแบบแต่งรถก็สไตล์ประมาณญี่ปุ่นนะครับก็เน้นเรียบๆหรูๆแต่ดูดี ก็เป็นพัดโครเมียมแล้วก็ทรงแบบเดิมๆเลยครับผมนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย ให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นนะ สิทธิ์เจริญการช่าง นี่ตัวแปดน็อตครอบดุม aero cover พลัง อี สิบสาม ซี เจ็ดเกียร์ นี่ครับท่อโอ้โหท่อสั้นนี่กว่า วัยรุ่นท่อสั้น ไม่รู้โบเดิมไหมอันนี้ ล้อหน้ามีเนียม อืม นี่ครับ มีแก๊ปหน้าแก๊ปหน้าเป็นแก๊ปหน้าเลด พี่อันนี้แก๊ปหน้านี่งานไทยหรือว่างานญี่ปุ่นพี่ ญี่ปุ่น โอ้ อันนี้ โบเดิมหรือว่าโบอะไรพี่ อ๋อโบเดิม ท่อสั้นมันเลย นะครับ นี่แล้วก็ถังน้ำมันครับผม โอ้ถังน้ำมันเลดซะด้วย เท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะสองร้อยไหมอ้วนๆหน่อย เนี่ยครับวางสองถังครับผม เป็นสองถังที่สวยมาก เนี่ยเป็นถังเลด สวยจริง นี่ ช่วงล่างถุงลมเพลาเดียวครับผมคันนี้ เป็นเพลาเดียวนะครับ นี่เพลาเดียวเพลาเดียวสังเกตได้ง่ายเลยครับไอตัวเพลากลางอ่ะมันจะมาค่อนๆลงมากลางล้อหน่อยประมาณเนี้ย นี่ถุงลม ล้อมีเนียมนะครับครอบดุมแอโร่ อย่างโก้เลย ยกได้ไหมอันนี้อ๋อยกได้คันนี้ก็ยกเพลาได้นะครับ นี่มีถุงลมยกอยู่ตรงกลาง นี่แล้วก็ นี่ครับผม ลำโพงอยู่นี่ลำโพงลากลูก คันนี้ทีแรกวิ่งตัวเดียวอยู่ตอนหลังก็เลยลากพ่วงครับผม น่าจะแบบว่าเน้นวิ่งทีนึงให้แบบคุ้มค่าหน่อยนะ วิ่งเที่ยวหนึ่งแต่ว่าได้รถสองคันประมาณนั้น คันนี้ก็รถเกี่ยว นะครับของเสียบอลวัยรุ่นพันล้าน อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง แปด พี อี ครับผมเป็นเครื่อง วี แปด เครื่องแปดสูบนะครับ เครื่องแปดสูบ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอาง่ายๆคือเครื่อง สิบห้าจุดสาม ลิตรประมาณเนี้ยนะครับ เครื่องแปดสูบตัว V แรงม้าเดิมๆนะครับคือเป็นแรงม้าที่ไม่ได้ ผ่านเทอร์โบไม่ได้คือปกติเครื่องตัวเนี้ยมันจะไม่มีโบนะครับก็ สองร้อยแปดสิบห้าแรงม้าประมาณเนี้ยครับผมนะครับ แต่ว่าแรงม้าอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าต้องบอกว่า torque เนี่ยคือมันเน้น torque นะครับ เครื่องตัวนี้มันจะอยู่ในอีซูกิก้าญี่ปุ่น เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำงานจริงๆนะครับของคันนี้กันนะครับว่า ตอนทำงานนี่มัน พละกำลังนะครับแล้วก็ซุ้มเสียงนะครับเป็นไงบ้างนะครับแต่ว่าหลายคนอยากรู้เรื่องกำลังอยู่ว่ามันจะโอเคไหมเพราะว่าอันนี้เขาวางมาเขาก็ยังไม่ได้ทดลองใช้งานจริงนะครับ เท่นะเห็นไหม ลากพ่วงครับผม รถเกี่ยวด่วน by S นครปฐม นี่ดึงสเตย์แล้วครับ ตัวลูกก็ล้อมีเนียมด้วยแต่ลูกอ่ะ ตัวลูกนี่ก็ เก็บทรงก็สวยเลยครับนี่ล้อมีเนียมนอกแล้วก็ กาดด้านข้างเป็นการเลส ทรงญี่ปุ่นเหมือนกัน โอ้ ลูกนี่ก็ให้อารมณ์ญี่ปุ่นเนี่ยลูกอ่ะ อารมณ์ ลูกนี่ก็ทรงญี่ปุ่นอยู่ สุดยอดเลย นี่อันนี้ก็สิบล้อครับผมลูกค้าของพี่บอลนะครับ นี่อันนี้ก็ เอส เจ็ดร้อย ครับ เอส เจ็ดร้อย อี สิบสาม ซี สี่ร้อยม้าคันนี้เห็นอยู่นะครับเพราะนั้น ลองส่องดูอยู่ที่อู่ช่างยุทธนะครับ นี่เขาเอาไปทำที่ช่างยุทธมาคือคือเป็นก็คือเป็นพวกกันชนพวกพัดโครเมียมงานทำสี งานเลี่ยมชายซุ้มล้ออะไรประมาณเนี้ยงานตกแต่งนะครับก็คือจบจากที่ช่างยุทธ ถังลมก็ถังลมช่างเล็กนะครับอือหือ นี่ครับถุงลมเพลาเดียว diff lock ด้วย เป็น diff lock นะครับอันนี้ ยาง Bridgestone อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดยาง Bridgestone หมดเลย ล้อมีเนียมนะครับ ล้อมีเนียมแล้วครอบดุม aero เนี่ยครับเป็นยางเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ นะครับผม นี่มีถุงลมยกได้ด้วย นี่ครับถุงลมท้ายนะครับ หน้าแหนบหลังถุงลม โอ้โหนี่ครับผมทรงหล่อมากเดี๋ยวลองดูรถเสียแอดนะครับตอนแบบห่างๆหน่อยนะครับว่าทรงเวลาแบบ ขึ้นรถ เกี่ยวเนี่ยทรงหล่อขนาดไหนนะครับดูทรงกัน นี่ คันนี้รถเกี่ยวคันนี้ก็ เจ โอ แปด โบคู่นะครับ เจ โอ แปด ซี คันหลังก็จะเป็น แปด พี อี โอ้โหนี่ ทรง ทรงสวยมาก แล้วก็ มาดู นี่ครับผมอู่พอเจริญพัฒนา เฮียตุ้ยเฮียตุ้ย เครื่องอะไรวะเนี่ย เค สิบสาม ซี ฮีโน่ เค สิบสาม ซี สิบสาม ลิตรตัวแรงฮีโน่ โอ้โห มองบันไดก็ขึ้นง่ายดีเว้ย ป่าตุ้ย โหเครื่องตัวโคตรใหญ่อะ เค สาม เค สาม เป็นเครื่องรอบต่ำนะครับเครื่องรอบต่ำ ออกเทิร์กอะไรนี่มาดีมากเลยถ้าเกิดว่าวางในรถบรรทุกนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า หนุ่มปอเจริญกับและปอเจริญ ทีมงานช่างปุ๊ หัวหมอกลงสวยมาก นี่ต่อมาคันนี้ต่อครับผม คันนี้พลัง พี สิบเอ็ด ซี เทอร์โบคู่ อีซู สามหกศูนย์ วิ่งปิวเลยเนี่ย กำลังเลือดเลย นี่ครับผม เอา รถปนากลับครับ เดี๋ยวเสียแอสเสียแอส เสียแอสกลับแล้วครับผมนี่ลากพ่วงกลับเลย หัวลั่นเลย ลากพ่วงอย่างรอเลย ดูรถปั่นนาขึ้นนะครับคันนี้ พี สิบเอ็ด ซี โบคู่ ลองฟังเสียงตอนเช้าดิ โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบเลย หวานจัด ก็บอกว่าเสียง ที สิบเอ็ด ซี โบคู่นี่โห เสียงมันเงียบดีนะไม่เหมือนโบเดียวโบเดียวเสียงเสียงดังแต่ว่าถ้าโบคู่เนี่ยปกติคือเสียงมันจะเงียบอยู่แล้วนะครับ เสียงเงียบแต่ทรงพลังนะ โอ้ แล้วก็มาดูซุ้มไทยเส่งเลยครับ รถเกี่ยวขึ้นกลับบ้านแล้ว นี่มาดูคันนี้หน่อย รถตีดินนะครับ เครื่อง เจ โอ ห้า ซี สี่สูบเทอร์โบคู่เลย รถไซส์เล็กครับผม เจ โอ ห้า ซี ปั๊มสายโบคู่ รถเกี่ยวครับผม รถเกี่ยวก็โบคู่นะครับ เจ โอ แปด โบคู่ เดียวท่านง โอ้ งานนี้ไทยเส่งยนต์นี่โบคู่หมดเลยทั้งรถ ปั่นดินสองคันนี้แล้วก็รถเกี่ยวครับผมต้องบอกว่าโบคู่มาแรงมาก โอ้เสียงหวานเจี๊ยบเลยว่ะ เจ โอ ห้า ซี โบคู่ครับผม นี่แหละครับ โอ้ เสียงหวานจัด อ้าวนี่ครับ เทรลเลอร์มาแล้ว โอ้โห ลมโคตรแรงเลย แรงจัด อันนี้ก็ เอส เจ็ดร้อย ครับผม เอส เจ็ดร้อย หน้าแนบหลังถุงลม ยกเพลาได้เนี่ยเพลาเดียว สารเขียวนี่เขา อ๋อ สารเขียวนี่เขาก็นิยมถุงลมเยอะไงเนี่ย ถุงลมมันนิ่มดี คันนี้นี่ก็ท่อเดินตรงเลยมั้งเนี่ย ยี่สามมั้งเนี่ย แปดน็อต มา มาดูตอนเอารถขึ้นครับผม อ๋อเสียงโทรศัพท์ลม อ่ะ ขึ้นขึ้น นี่ ผู้สาวขับรถตีดินขึ้นเทรลเลอร์ครับผมมาดูกัน สุดยอดเลย ฝั่งนี้ย้อนแสงหน่อยแต่ว่าเสียงเพราะ โอ้โหผ่านหน้าโอ้ยพอดีเลยว่ะ พอดีเลยเว้ย รถไฟนี้นะครับใช้งานแบบว่านา แปลงแบบไม่ใหญ่มากอ่ะน่าจะกำลังดีเลยคล่องตัวดีมากเลยเนี่ย ดีกว่าใช้รถใหญ่ครับผม รถใหญ่นี่น่าจะเหมาะกับพวก นากระทงใหญ่มากกว่าอันใหญ่แปลงใหญ่อ่ะ อันนี้เขาทำมาเจาะกลุ่มรถเล็กเลยเนี่ย พอละ นี่เทรลเลอร์ครับผม ครอบดุมแอโร่ซะด้วย ไฟนมเราข้างญี่ปุ่นครับถังเลดลังเครื่องมือ โอ้มีของอยู่คันนี้ ล้อมีเนียม ล้อมีเนียมนอก โหแก็บหน้า แก็บหน้าทรงญี่ปุ่นสวยมากแล้วก็กระเช้าหลังคา โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ